ว้าว
สาวสวยมาก
สาวหล่อมาก
เหมาะสมกันมากเลยค่ะ พี่พีพูด
มาหานี้
ว้าว
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องทางนี้ด้วยค่ะ
ว้าว ไม่เจอกันนานสวยขึ้นนะเนี่ย เออ
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
นี่ตัวเล็กตัวน้อย
กล้องนี้ด้วยค่ะ
เลิศเลยล่ะ
ไม่ดีเลยอ่ะ แบบ เป็นร้อย
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
น้องเลหันมาหน่อยค่ะน้องเล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแซวอย่าแซว
เซลเบาๆอยากจะตกตา
หล่อจังเลย
อุ้ยทำใจได้แล้ว
พี่แวนอย่ายิ้มพี่แวนอย่ายิ้ม
ค่ะ
รักแท้ป้าเต็มไปหมดป้าไม่รู้จะถ่ายใคร
ร้อนมาก
รักแท้ป้าเต็มไปหมดเลยล่ะ
คนเยอะมากตอนนี้
ไป
ไม่จำกัดนะไม่จำกัด ไม่จำกัดนะไม่จำกัด
ว้าย
อุ้ยเอ้า
เรื่องเลยล่ะหล่อมากเลยโอ้ยรักแท้ยืนข้างกัน โอ้ยชอบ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 รักแท้ยืนข้างกัน
ตอนแรกชีกองแขน
พ่อกับลูกพ่อกับลูก
มีคนบอกว่าพี่ฟ้าสูงกว่าชาฟิน
จริง
พวกแกอยู่ง่ายกันมาก
เพราะว่าพี่ฟ้าใส่ส้นสูงมาค่ะ
บอสหน้าตาดีเนาะอยากสมัครงานอ่ะ
รับอยู่อีกไหม โรงงานหนักมาก
ไม่จำกัดจะไม่จำกัด
เออ
เออ
ร้องตรงนั้นแหละ
พี่แวนต้องลองร้องให้ฟังให้ให้ฟังก่อน เออพี่แวนต้องนำ ให้พี่แวนร้องก่อน อุ้ยเขามีท่าตรงท่าเต้นนะ ไม่ เออเออเออ
กาได้กาได้
แก
ได้ละ
แกดูพี่แวนดูพี่แวนเออ
อ่า
เออเออพี่แวนพี่แวน ชอบความพี่แวนเป็น
ฉันใช่ไหม ฉันเลิศเลยล่ะ ฉันเลิศเลยล่ะ
โอ้ยมีท่าเต้นแล้วนะ มีท่าเต้นละ
มันบอกว่าอะไรอ่ะพูดแสงหน้าจอมันดรอปบอกว่า
แสงไม่สวยแม่บีแม่บีข้างสนาม
มองไม่เห็น
สดใสเหมือนคนพักอุ้ยคุณหูหาก็พูดไป เฮ้ย เฮ้ยอย่าจับผิดค่ะ
พี่ฟ้าร้องเพลงหน่อยค่ะ
ได้นะพี่ฟ้าร้องอยู่ไม่จำกัด
พี่ฟ้าร้องหน่อย ไม่ต้องร้องก็ได้แค่ยิ้มก็พอแล้ว
ค่ะ
ชาลอตตัวเล็ก
ได้เลย
ขอสมัครงานได้ไหม
สมัครงาน
สมัครงานหน่อย บริษัทไง
สมัครงาน
เออ
โอ้ย
มีวุฒิมหาลัยนะ
อุ้ย
โอ้ยลืมใส่กระโปรงมา
ออกแนวออกแนวตาขวาง